มื้อนี้อายจะมาทำเมนูผักเทมปุระพาพี่น้องกินเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เป็นดอก sweet violet อันนี้ก็จะเป็นผักแนงงีเนาะจ้ะเนาะผักแนงงีเขากิน ทั้งรากทั้งต้นนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็คือไอได้มาบ่หมดอันนี้ก็เริ่มเป็นดอกแล้วผักอันนี้เป็นผักที่ไอโปรดปรานขนาดเลยเพราะว่ามีกลิ่นหอมของดอกไม้เนาะเป็น ต้นของดอกไม้ชนิดหนึ่งอันนี้เป็นผักซุกจ้ะผักซุกจะลักษณะประมาณนี้ข้างหลังจะ เป็นสีขาวๆแบบนี้ เอาไปชุบแป้งทอดจะอร่อยมากถ้ากินดิบมีกลิ่นฉุนเนาะจ้ะเนาะ ก็คือแซ่บนั่นแหละจ้ะ ล้างหลายๆน้ำเพราะว่าเพิ่นมีขนอันนี้ก็จะเป็นต้นของผัก sweet violet เนาะจ้ะเนาะไอกินดิบเบิ่งแล้วมันมีความเป็นเมือกเมือก ไอเลยบ่มักไอว่าจะมาชุบแป้งทอดเนาะจ้ะเนาะผักอันนี้นะสามารถกินเป็นสลัดได้ด้วยจ้ะใบมันกับดอกมันสามารถกินเป็นสลัดได้เนาะจ้ะเนาะโอเคจ้ะเดี๋ยวไอจะทำเลยเนาะส่วนผสมของแป้งกันแล้วแต่พี่น้องเลยเนาะว่ามักแนวใดมักแบบหนาแบบบางว่าจังไดแต่ไอมักแบบบางๆเนาะจ้ะเนาะไอก็ใส่ อย่างนะ ใส่ไข่ใส่ เกลือลงไปเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไอจะทอดผักแนงเงะก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า ชุบลงไปโลด โอเคเนาะพี่น้องจ๋าน้ำมันร้อนแล้วอายจะเอาใส่เลยคืออายบอกด้วยจ้ะเด้ออายเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเนาะแต่พี่น้องเพิ่นบอกว่าเฮ็ดให้เบิ่งแน่ก็ได้โอเคอายจัดให้เนาะจ้ะเนาะ เหลืองอุยหุยแล้วอายจะตักขึ้นมาเลยเนาะกระดาษทิชชู่กับเมิดทุกอย่างจะเคลียร์เนาะเคลียร์ห้องเคลียร์ทุกอย่างให้มันเมิดอยากซื้อกะ พอดีกระเทิน เท่าที่มีเนาะพี่น้องจ๋าโอเคผักแนงงีก็ได้เสร็จไปกับเทมปุระสไตล์ KPP เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปไอก็จะเอา Sweet Violet ไปชุบเลยเนาะ จะทำเป็นแผ่นเนาะจ้ะเนาะ ผักซุกจะเอาไว้สุดท้ายเพราะว่าจะทอดเอาจะเฮ็ด ชุบแป้งทอดแบบเกาหลีก็คือไม่ใช่เทมปุระเนาะ ว้าว น่าแซ่บ
สาวผู้ไทยเจ้าคืองามแท้ละเบอ
งามใดเพอเจ้างามใดแน่
เลวเบิ่งกันเออเคยงามนะแท้อีหลี เฮ็ดแนวเลอสิได้เธอ เจ้า สาวผู้ไทยเจ้ามีเบอร์แล้วละบอ อายยังรอคันแม่นเจ้าบ่มีไผ
ของ Sweet Violet ชุบเลย น่าแซ่บมาก ตรงกลางอะยังบ่สุก นี่ข้างๆไหม้แล้ว ต่อไปเป็น ใบ ของ เอาแบบนี้เอาสุกง่ายกว่าสีใส่แผ่นใหญ่บ่สุกเลย ใบของ Sweet Violet แล้วกันเนาะ สุดท้ายก็จะเป็น ผักซุก ทอดเอาเลยกี่ข้าน เหลืองอุ้ยหุย ผักซุก เฮ็ดแบบเทมปุระเลย แป้งหมดพอดีพี่น้องจ้ะผักซุกได้ บ่หลายโอเค สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าเทมปุระของอายก็ได้เสร็จแล้วไม่ <laughs> ไอเต้น อันนี้ก็เป็นดอกสีม่วงนะจ๊ะเนาะ ดอกสีม่วงนี้อาจจะบอกว่าจะมีผักคล้ายที่เหมือนคือกันหลายเลยแม้แต่ใบก็คือกัน ให้พี่น้องไปเบิก ใน Google เนาะจ๊ะเนาะเขียนว่า Sweet Violet หรือว่า Violet ก็ได้จ้ะเพราะว่า มันจะคล้ายกันมันอยู่ในตระกูลของวิโอลาเนาะวิโอลาถ้าไอว่าบ่ผิดนะให้พี่น้องไปเบิ่งใน Google เพิ่มเติมนะจ๊ะสำหรับคนที่อยากเก็บ แต่ว่าไอเบิ่ง 60-70% คือดอกสีม่วงจะกินได้แล้วมันจะมีดอกสีเหลืองนำเด้อของตระกูลอันนี้สีเหลืองแล้วก็สีขาวเนาะส่วนมากแล้วเขาจะเอาไป ปลูกเป็นไม้ประดับเนาะจ๊ะเนาะถ้า อันที่บ่ได้เกิดในธรรมชาติสามารถเอาไปปลูกใน garden นี่แหละจ้ะว่าดูอีกแล้ว อันนี้ก็เป็น ผักซุก ผักซุก ผักสีม่วง ใบมัน แนงงิกินไปแล้วหิวเมื่อกี้นี่โอเคเนาะน้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มของเกาหลี น้ำจิ้มบ๊วย ที่เอาไว้กินกับปอเปี๊ยะ อันนี้จ้ะน้ำจิ้มเกาหลีเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ น้ำจิ้มไก่ก็ได้เด้อจ้ะเด้ออันนี้จะเป็นน้ำจิ้มบ๊วย กินกับปอเปี๊ยะโอเค กินเลยจ้ะ ขอชิมดอกไม้ก่อนเลยเนาะ ครั้งแรกการเก็บผักอย่ากินหลาย แล้วก็แนะนำให้กินสุกเนาะจ้ะเนาะ กรอบ แซ่บ ไม่กินหลายไอกินมาถาด ผักซุก เทมปุระมันคือไม้พี่น้องป้องไป ไอมักกินกับซอสอันนี้นะ ผักซุก ผักซุกเนี่ยไปเฮ็ดแบบคือ บ้าง ตอกมาแซ่บกว่า วันนี้ ไม่ต้องถามหาแคลอรี่มันหลายจ้ะน้ำมันเนาะ ใบมันแซ่บ ทอดกรอบแซ่บ กินสดๆคือใบกระเจี๊ยบเลย หมักกระเจี๊ยบเอาพี่ ทำมาเลย ดอกไม้ สีม่วง ไอ้ก็ไม่อยากกินหลาย มันอ้วนพี่น้อง แนงงีเทมปุระ คนถามไอ้ว่าคนเกาหลีคือมักกิน รากนั่นนี่ไอ้บ่รู้อะ ครับ แซ่บหมดเลย ใบอันนี้แซ่บที่สุด ใบมัน มันเยิ้ม เมนูนี้ แซ่บแต่บชนะเลิศเด้อจ้ะอ้วนเด้อ ลงแข้งลงขาไว้ขนาดถ้าคนมีไขมันตามแข้งตามขาตามหน้าท้อง เพิ่งเราซื้อมาแซ่บกว่า กินเทื่อแรกอย่ากินหลาย อายก็สิมาซิมให้เบิ่งซ้ำนี่แหละจ้ะ ครับ ผักซุกก็แซ่บ มาชิม ดอกสีม่วงให้เบิ่ง ผักซุกเคยกินแล้วแนงงีก็เคยกินแล้วใบอันนี้ก็แซ่บจ้ะทุกอย่างโอเคแต่ว่าคือว่ากินเทื่อแรกอย่ากินหลายเนาะจ้ะเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันอ้วนอะนะ เก็บท้องไว้กินทุเรียนอยู่กรุงเทพดีกว่าเนาะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตไปกันนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่มากินข้าวเป็นหมู่ไอหลายๆได้จ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สาวผู้ไทยเจ้าคืองามแท้ละเบอ งามได้เพิดว่าเจ้างามได้แม่เฮ้ยเสียงมาลึกเลย